นะคะ ทุกคนเราก็จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องสมายกันนะคะ ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ พี่ดาว
เอาพี่ดาไปก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
คุณถ่ายรูปให้ไหม
Happy birthday to you.
Happy birthday ร้องสามรอบค่ะ
Day to you.
สามรอบ
Happy birthday to you.
Happy birthday มาลองอีกแล้ว พี่มาพี่
มือดูไอเดีย
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday, Happy
happy birthday to you.
birthday to you.
เปิดแล้วอีกรอบ
Happy birthday to you. เปรมเก็บไม่รับเลยนะเปรม
Happy birthday
to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday,
happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
เป่าเร็วไอเดียเป่าค่ะ
เป่าเลยค่ะ
อ่ะอธิษฐานก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะ
เบิ่งน้องเป่าเทียนมันบังนั่นเดี๋ยวเป่าเปิด เอาเป่าไอเดียเป่าไอเดียเป่าเทียนก่อนเป่าให้มัน
โอ้ยพนักงาน
เป่าเทียนเร็ว
ดับเร็ว
ไอเดียเป่าเทียนไอเดียเป่าเทียนเป่า
เป่า เดี๋ยวเป่าผู้เร็วเป่า
เป่า
ไอเดียเป่า
เอาหัน
เย
ไอเดียเป่า
เป่าเร็วพี่ไม้เป่า
้ไอเดียไอเดียเป่าสิ
นั่น
เป่าอย่างนี้เดียเป่าเร็ว
เป่า
เป่านะ
เป่าเป่า